ตำมันนั่นมั้งเราเห็นอย่างเปิดบ้างเนี่ย
โอ้
ปนปลานั่นก็ผักลวกผักแม่นแนวแซ่บ จัดออกเลยครับ เออจัด สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC วัดโจ FC ลาวนี่ครับพอดีทอมเมียเฮ็ดกับเขาวมาฝากเอาพ่อเอก ทางวัดโจยาสุภาพนะครับ
อันนี้ขนมหวานใช่ไหม
ของหวานก็มีครับเออ อันนี้ของพ่อการนึ่งหันดอกนี่น่าจะพ่อการกินเมื่อกี้น่ะ เพิ่นแบ่งอันนี้เหลืออยู่ เออ นั่นแหละพวกนั้น พ่อการเรียบร้อยแล้ว
อยากกินต้มปลา
ปลาแดกนี่เด้พ่อเอก มันไม่ลาบป่าด้วยนี่ เป็นลาบแล้วลาบป่าลาบ นี่แหละนี่อันนี้แกงไก่จังเทใส่ถุงอันนี้แกงไก่บ้าน
จะสั่งต้มปลาดีกว่า
พอการเรียบร้อยแล้ว ครับรถต้มปลา โอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหน้า ฮะ เรียบร้อยแล้วเหรอ
น้อยแล้ว
ไป เดี๋ยวเอาหนาไปที่เช็คทราบกันเอาพี่น้องมาหอดแล้ว
ลำจักเทื่อเด้
บ่
แม่นคนลาวอยู่แต่ว่าบ่
มาจากไสครับเนี่ย
พี่ก็อยู่บ้านแฮนี่ล่ะ
อืม
แฟนพอหักลำพูน
อันนี้แฟนพ่อฮัก
แม่นจ้ะ
พ่อฮักลำพูน
ใช่แล้ว
โอ้ยขนลุก
ว่าซั่น
ผมเห็นเล่า
มานี่
เม่นเลย
เพิ่นอยากให้เมียเพิ่นมาเลยพามา
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ แฟนพ่อฮักลำพูน เดี๋ยวพาเข้าไปเด้อ เอาขวางขึ้นไปแล้ว
ให้น้องเขาอยู่เทิงหันล่ะ
เดี๋ยวบอกคู่เดี๋ยวสิบอกคู่มันอีกครับ
มียานเพิ่นมากล้ากินก็เฮ็ดแก้วให้ความเจอนั่นน่ะ
เมนูหยัง
ปลาข้อก็มักขะเมา
ปลาข้อ
ใช่มาให้พ่อถูนะเรื่องอู้อย่าขอไปทานลูกมักแห้งเบิ่งตลอด
เดี๋ยวพาเข้าไป
เบิ่งตลอด
เฮ็ดคนมันหมดก่อน
เขาต้องเข้า
มักเราแบบว่าเราเป็นคนที่แบบ เด็กน้อยมันจับ
อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปเก็บภาพอีหลากัน ครับ เดี๋ยวจะได้คุยกันอีกง่าห้องครับ เดี๋ยวพาเข้าไปหมดเลย
อยากให้แฟนเพิ่นมา
อยากให้มาอันนี้มาตอนนี้สิมาอยู่แล้วตอนนี้อยากให้นี่ผู้นี้
มา
เพิ่นมาสิมาอยู่ได้เพิ่นก็เลย
แฟนพ่อฮักลำพูน ผมเห็นคนเขามาในเม่นเลยอยู่ ในคลิปเอาเดี๋ยวผมครับ บรรยากาศครับพี่น้อง สวัสดีครับ ได้นะกินมาอยู่ทางหลังนะครับต้มปลาคอใหญ่อยู่น้ำพ่อเอกแล้วเขาแม่เราเห็นมาส่ง ผู้ใดอ่ะ
นะ ลองเป่า โอเคครับเอา แต่ไม่จีโอเคครับ เป็นโอเคฮะ เสียงสอง
เด็กตา ดำๆก่อนอุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้ยินที่เรา ยินชีวิตนี้ ต้นทุนที่มีใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังทำเก็บวุฒิม.3นางน้ำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บมาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง ขอเบาความฝัน มาจอดอยู่หลังห้างเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ บอกคืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ พอได้อยู่บ่ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องให้เรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา สวัสดีคลิปได้เด้อพอการใช้เด้อยางขาหลีบนะ พักผ่อนบ้างนะคะ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล ขับผ่านเหมารถมา ส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องให้เรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา จากลงจากเหงาลงฟ้า สวยเสียลาสา โอ้หอบฝัน มาลัง หาน พ่อยุทธ พ่อยุทธอยู่ใส พ่อขึ้นเวทีพ่อ
พอยุดว่าสบาย
กล้องไม่เสียเหรอเด้อพ่อ
พอยุดว่าสบาย พอยุดเป็นใคร
อาจารย์คะสาวสักหน่อยก็ได้ค่ะ
โอ้
มาบ้านเจ้าภาพก็ต้องแต่งตัวให้ดูดีหน่อย
กินข้าวไป เออกินเพียบ กินข้าวไป
อุ้ย อยากจะได้เลื่อนเนาะ อยากจะได้เลื่อนเนาะ ป้า อยากจะได้เลิศเนาะ บอกท้ายออกแล้วเด้อผู้ชายแหม
เอ้าเพิ่นเขินกล้องนั่นน่ะอีแม่น่ะ
ลำเพลินโชว์วันนี้
เออ
นะครับมีงาน
ติดตามมาคักบางแน่
ติดตามไผล่ะ
ติดตามบ่จูจักเบิด
เออจักเบิด
อันนี้พ่อกันใช่นี่พ่อเอกต้น
เออ
ผู้จักเบิด
คนอุบลครับ
แมนร่วมนาด แมนค่ะ
อำเภอไหน
อำเภอเมืองแต่ว่ามาอยู่สารคาม ค่ะ
ไม่เห็นงานอยู่พี่บ่
แมนค่ะ
อันช่องใหม่ๆนี่ฝากได้เด้อครับ ช่องสอนหนุ่มทะเบียนเด้อ
โอเคค่ะ
ครับ
อันนี้แม่บีเนี่ยเขาจักเบิดทุกคนเลย
ละฟ้าเอ้ยสร้างอยู่ จองเอาคู่มาใจ เออ และความเป็นสาวข้างกายใหญ่ขึ้นมา ก็ยิ่งสู้ และผู้ที่สู้ บ่มี จอย พออยู่ได้บ่ โอ้ยเด้ชายฟ้าห้องไก่กับไฟในจันฟ้าห้องไก่กับไฟในจันใจนางน้ำฮักน้ำมียอดสร้างบ่ตอนไหลมาที่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาที่แน่เห็นแต่ฟ้าแดงแดงแม่เบิดลงหัวดอกองน้องจงน้ำเสียงหาผู้เมียมองมาคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องมาตีดอกอายหัวใจเจ้าหักนะเรื่องลูกหลานกำลังพังไว้เด้อเรื่องลูกหลานกำลังพังไว้เด้อสาวน้อยลำเพิ่นทางแม่ซอ เก็บอ่อนความหักละลายสาวไม่ใจว่าไม่คอยบอกมีคนคนอ้อยจะกอดในใจเสนออ้อยกันกอจะกอดในใจเสนออ้อยกันกอยังพอยังแม่ดาหัวใจเวลายังมองยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแสงหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพูหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพู เก็บไว้สู่แฟนสู่ยังห่างเก็บ คนสู่แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างคงต้องแทนพี่ถ้าแต่พี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักสิเป็นคนใดสู่แฟนของน้องจับจองไว้เป็นกอเอ็นแฟนเบิงจับจองไว้เป็นกอเอ็นแฟนเบิงก็ยังมาใส่จังเลิงยังเกิดอ่อนน้องเกี่ยวอ่อนซ้อนเกี่ยวอ่อนซ้อนก็ยังอ่อนอ่อแอหาแม่มาเด้อมาเบิ่งใจสาวน้อย I love you ไม่รู้ที่เว้าใส่ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้คองไอ้สิจับสิจองน้องสิมาอีนางต่อยใจสมองก็ยังบ่ได้เนื้อคู่น้องคนก็ยังมีคู่เขาละกันผู้ยังใจคนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 เธออีพอ ที่เป็นผู้จังใดแน่ ใจแก่ให้คนทนถอยใจแก่ให้คนทนถอยหัวใจสาวสน้อยคนมาต่อยบ่เคยถ้าได้ไว้ที่ใจหักมาหาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บอกเอ้ยน้องเห็นจอยเอ้ย ขอบคุณค่ะ
โอ้ย แน่นแขนอันตันวะ
แต่งตัวเต็มสตริงแต่นี่
เอาอาจารย์เพลงเบาตันเพลงเบาตัน